สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แจ้งให้ทราบว่าเราได้ทำการเพาะเมล็ดแมงลักด้วยวิธีการควบแน่น และจะทำการรีวิวอัปเดตนะครับ ภายใน 3 วันนะครับ เนื่องจากว่าทางผมติดธุระด่วนนะครับ ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดและเพิ่งกลับมานะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปนะครับ ร่วมๆ2สัปดาห์นะครับ มาเปิดดูนะครับ ปรากฏว่าต้นแมงลักนั้นนะครับ งอกขึ้นมานะฮะแล้วก็ต้นยืดนะครับ แล้วก็มีบางต้นนะครับตายนะฮะ ก็ สรุปนะฮะเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ว่าการเพาะด้วยวิธีการควบแน่นนั้นนะครับ สามารถทำได้นะฮะแต่ว่าระยะเวลาของเขาเนี่ยในการงอกเนี่ยทางผมคาดว่าน่าจะประมาณ 3-5 วันนะฮะต้นกล้าเขาเนี่ยก็น่าจะงอกขึ้นมาแล้วนะครับ แต่นันนี้เราใช้เวลามากเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ต้นกล้าที่งอกมานั้นนะครับ มีอาการหิวแสงนะฮะก็เลยยืดต้นนะฮะแล้วต้นก็เลยบางเล็กนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็สรุปว่านะครับ วิธีการควบแน่นโดยใช้ภาชนะที่ปิดทึบหมดเลยเนี่ยนะครับ ภาชนะทึบแสงนั้นสามารถทำได้นะฮะแต่ว่าระยะเวลาในการเปิดอาจจะต้องสั้นลงกว่านี้นะครับ เดี๋ยว คราวต่อไปนะครับ ผมจะทดลองโดยการนำเมล็ดแมงลักเพาะลงดินโดยตรงนะครับ ติดตามชมกันครับ